สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมออสตาเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้เป็นหวัดนะครับ แล้วก็มีว่าง ก็มาถ่ายคลิปกัน วันนี้จะมาแจก ID Line ครับ นี่ครับไลน์โปรฟิล์ม นี่ครับ ผู้ใช้ ID arsenalgm นะครับ ชื่อไม่ต้องไปดูมัน เราแจก ID Line เฉยๆครับ เราแจก ID Line เฉยๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ครับ เดี๋ยวเราพิมพ์ให้ดูครับ arsenalgm นะครับ arsenalgm รอก่อนครับ เน็ตครับ เน็ตโคตรไทย เดี๋ยวเน็ตครับ เดี๋ยวก่อนนะ ออกแล้วเข้าใหม่ก่อนนะครับ มังกรลายใหม่แล้ว มังกรนะ เพื่อนๆ ดีครับ arsenalgm ก็ผมเป็น GM ในคอมครับ ผมก็ทำคลิปอยู่ในคอมด้วยครับ แต่ผมจะไม่บอก channel ผมนะ ในคอมอะ นี่ครับ ก็ arsenalgm ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ arsenalgm เดี๋ยวเราให้ดูใหม่ นี่ครับ arsenalgm เหมือนเดิมครับ สำหรับวันนี้ขอลาไป